มื้อนี้มาเว้ากับโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ จะมาเว้าถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลามืออาชีพ เพิ่นได้เผยสูตรอาหารปลานะครับ สูตรอาหารปลาลดต้นทุนได้ถึง 60% พูดถึงปลาที่เลี้ยงในเชิงเศรษฐกิจนะครับ แน่นอนทุกคนจะต้องนึกถึงปลาดุก ปลาข่อ และกะปลาเข็งนะครับ มื้อนี้นะครับ จะพาไปรู้จักวิธีการเลี้ยงปลาลดต้นทุนในการเลี้ยงปลา ถอดประสบการณ์จากเกษตรกรที่พลิกผันหันมาเลี้ยงปลาจนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน และกะในพื้นที่ใกล้เคียง คุณอุดม ขนมก้อนนะครับ เกษตรกรเลี้ยงปลานะครับ จังหวัดปทุม เว้าให้ฟังว่า เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี 2554 เป็นบทเรียนสำคัญ เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อพื้นที่ทำมาหากิน เฮ็ดให้เพิ่นต้องเร่งฟื้นฟูนะครับ ในการเฮ็ดการเกษตร จากเดิมที่มีการเฮ็ดนาอย่างเดียว หันมาปรับเปลี่ยนการเกษตรในทฤษฎีใหม่ ผสมผสาน ปลูกข้าว ปลูกผัก หรือแม้กระทั่งเลี้ยงปลาเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็จะมีการเลี้ยงปลาเชิงเศรษฐกิจมากกว่า เช่น ปลาหมอหรือปลาเข็งนะครับ ปลาข่อหรือปลาช่อน ปลาดุกถือว่าเป็นปลาที่ซื้อขายตามท้องตลาดได้ง่าย อีกทั้งยังมีระยะเวลาในการเลี้ยงที่บ่โดน จึงบ่แปลกนะครับที่เกษตรกรจะหันมาเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมโดยการเลี้ยงปลา คุณอุดมบอกว่าในการเตรียมพื้นที่เลี้ยงปลานั้นอาจจะมีพื้นที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของแต่ละคน สำหรับพื้นที่ในการเลี้ยงปลาส่วนใหญ่จะบ่เกิน 3 ไร่ต่อบ่อ เพราะถ้าใช้พื้นที่ในการเลี้ยงมากกว่านั้น อาจจะต้องมีการลงทุนที่สูงขึ้น ซึ่งในแต่ละบ่อก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเกษตรกร เกษตรกรคนไหนนะครับที่อยากจะเลี้ยงปลา แต่บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่ง ก็แนะนำอยากให้เลี้ยงปลาดุก เพราะปลาดุกเป็นปลาที่กินง่าย โตเร็ว บ่มีปัญหาสำหรับเกษตรกรมือใหม่ ที่มักเลี้ยงปลาเชิงเศรษฐกิจ สิ่งที่ต้องพิจารณาในการเลี้ยงปลานะครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ สำหรับการเลี้ยงปลาในแต่ละครั้งนะครับ แน่นอนจะต้องมีการศึกษาล่วงหน้าก่อน เพราะปลาแต่ละชนิดมีการเลี้ยงและการเจริญเติบโตที่บ่คือกัน ใหญ่บ่คือกันนะครับ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อหวังผลตอบแทนที่เป็นผลกำไร และสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริม ถ้าอยากรู้ว่าปลาชนิดไหนเบิ่งจั่งใดดูแลจั่งใดก็ต้องเริ่มจากการศึกษาพื้นที่สภาพแหล่งน้ำ เพราะค่าของน้ำแต่ละพื้นที่มีความบริสุทธิ์ที่ต่างกัน ถ้ามีแหล่งน้ำที่สะอาดก็สามารถเลี้ยงปลาหยังก็ได้นะครับ ถ้าแหล่งน้ำสะอาด แต่ถ้ามีน้ำที่มีปัญหาบ่อยๆ ก็อาจจะต้องเลี้ยงปลาที่มีความอดทนต่อน้ำสูง เช่นปลาดุก เพราะเป็นปลาที่ทนกับน้ำได้สูง บ่ว่าแหล่งน้ำนั้นจะมีสิ่งเจือปนก็ตาม จึงบ่เป็นปัญหาในการเลี้ยงปลาดุก ยังมีปลาที่บ่สามารถทนกับปัญหาน้ำได้ เช่นปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ นอกจากนี้เรื่องอาหารการกินก็เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ควรคำนึง โดยการให้อาหารในระยะแรก 1 เดือนของการเติบโต ปลาส่วนใหญ่มีความต้องการแร่ธาตุสูง จึงจำเป็นจะต้องให้อาหารมื้อละ 2 เที่ยนะครับ เช้ากับแลง ซึ่งหลังจากผ่านระยะแรกไปก็หันกลับมาดูความเหมาะสมของผู้เลี้ยง ถ้าให้อาหารสำเร็จรูปก็ควรให้มื้อละสองเที่ยนะครับ ถ้าเป็นอาหารแปรรูปก็ควรจะให้วันละหนึ่งครั้ง สำหรับอายุของปลาที่จะนำไปขายนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ ทั้งปัจจัยเรื่องของอาหารเป็นส่วนหนึ่งที่จะกำหนดการเจริญเติบโตของปลาได้เช่นกัน ปลาที่กินอาหารที่เจ้าของแปรรูปเองก็จะมีอายุเต็มที่ 8 ถึง 9 เดือน ส่วนปลาที่กินอาหารสำเร็จรูปก็จะโตสมบูรณ์เต็มที่ 5 ถึง 6 เดือน ก็นำไปขายได้ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ลดต้นทุนจั่งใดให้ได้กำไรมากที่สุด เพิ่นได้แนะนำนะครับ ที่มาของธาตุอาหารปลาเกษตรกรสามารถเปรียบเทียบดูความเหมาะสมของตัวเอง ที่จะจัดหาแหล่งอาหารของปลา ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องคำนึง เพราะถ้าในระยะเวลา 5 ถึง 6 เดือน ในการเลี้ยงปลาก็จะต้องพึ่งหวังจากการซื้ออาหารสำเร็จรูป ถือเป็นการลงทุนที่สูง เพราะฉะนั้นก็ต้องหาแหล่งอาหารที่สามารถลดต้นทุนได้ ซึ่งปลาในแต่ละชนิดกินอาหารที่บ่คือกัน เช่น ปลาดุก กินอาหารได้ทุกอย่าง เช่น ปลายข้าว รำข้าว เศษอาหาร รวมกันทั้งอาหารสำเร็จรูป ทั้งนี้ก็ยังมีปลาที่บ่สามารถกินอาหารคือกับปลาดุกได้ เช่น ปลาหมอ ปลาช่อน ที่จะต้องกินอาหารที่มีโปรตีนสูง ปลาหมอ ปลาช่อนนะครับ การนำข้าวเปลือกที่ได้จากการทำนามาแปรรูปเป็นอาหารปลา เพียงเท่านี้ก็อาจสามารถลดต้นทุนได้ดีกว่าไปซื้ออาหารสำเร็จรูป เพราะอาหารสำเร็จรูปมีต้นทุนสูง อาหารที่เพิ่นได้จากการแปรรูปนะครับเองนั้นมีอัตราการเสี่ยงที่เฮ็ดให้ปลาใหญ่ช้านะครับ ด้วยธาตุอาหารที่บ่เพียงพอ และยังทำให้น้ำในบ่อเสียเร็วกว่าปกติ เพราะเป็นอาหารที่เจือจางละลายกับน้ำ ข้อดีคือลดต้นทุนต่ำ แต่จะแตกต่างจากอาหารสำเร็จรูปที่สามารถควบคุมการโตได้ มีต้นทุนที่สูง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารแปรรูป ต่างก็มีข้อดีข้อเสียด้วยกันทั้งสอง อยู่ที่ว่าไผจะนำข้อเสียเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เช่น น้ำที่เสียไปก็สามารถทดแทนด้วยการนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรได้ คุณอุดมบอกวิธีลดต้นทุนโดยการแปรรูปอาหารเองเป็นจั่งซี้นะครับ เพิ่นจะใช้ซี่โครงไก่ 30 กิโลกรัม ขนมปัง 10 กิโลกรัม รำละเอียด 5 กิโลกรัม เกลือแกง 5 กิโลกรัม กับปลายข้าว 5 กิโลกรัม นำทุกอย่างมาบดรวมกันให้ปลากิน เดือนแรกอาจให้อาหารเม็ดตามปกตินะครับ พอเดือนที่ 2 ที่ 4 ถึงเดือนที่ 4 ให้อาหารที่ผสมเอง เดือนที่ 5 ให้อาหารเม็ดและอาจบดสลับกันแต่ละมื้อ พร้อมกับจับปลาขายได้ สูตรนี้สามารถลดต้นทุนได้ถึง 60% นะครับ อีกรอบนะครับ เดือนแรกนะครับ เพิ่นจะให้อาหารเม็ด อาหารปลาเนี่ยครับ ตามปกติ เดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 4 ให้อาหารที่เพิ่นที่ผสมเอง มาเดือนที่ 5 ให้อาหารเม็ดและอาหารบดสลับกันแต่ละมื้อ พร้อมกับจับขายได้นะครับ เดือนที่ 5 เพิ่นก็ได้ขายนะครับ สูตรนี้เพิ่นว่าสามารถลดต้นทุนได้ถึง 60% ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะครับ การเลี้ยงปลาเชิงเศรษฐกิจก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อยเป็นค่อยไป ทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงปลาต้องศึกษาวิธีการต่างๆ ที่จะเฮ็ดลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาให้ได้มากที่สุด และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ อย่างใดก็ดีนะครับ ถึงแม้เศรษฐกิจจะค่อยๆ ขยายตัว แต่ผลกำไรที่ได้มาถือว่าเป็นตัวเลขที่บ่น้อยเลยทีเดียว คุณอุดมบอกว่าการขายปลาเชิงเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็จะต้องเริ่มต้นที่ตลาดที่มีขนาดใหญ่ หรือตลาดส่งออก ซึ่งเงื่อนไขของการซื้อขายนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัญหาเศรษฐกิจ เพราะในช่วงเศรษฐกิจดีพ่อค้าจะเข้ามารับซื้อโดยตรง และเมื่อเศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาลง เกษตรกรก็จะต้องนำไปส่งขายด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ยังอยู่ในช่วงปานกลาง ถือว่ายังเป็นที่น่าพอใจสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงปลา สำหรับเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงปลา สิ่งที่ควรคำนึงอันดับแรกคือต้นทุน ซึ่งจำเป็นต้องคำนวณ เนื่องจากว่าการทำอาชีพนี้ต้องทำให้เป็นขั้นเป็นตอน จากจุดเล็กๆ แล้วค่อยๆ ก้าวเข้าไปสู่ตลาดขนาดกลาง เมื่อถึงช่วงนั้นสังคมจะยอมรับ เฮ็ดให้เป็นที่รู้จักของเกษตรกรที่มีใจรักชอบการเลี้ยงปลา สำหรับ